สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นทำต้มเค็มปลาช่อนค่ะต้มตามสูตรของปุ่นเองนะคะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ หัวปลาช่อนกับเนื้อปลาช่อนค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดง ต้มน้ำสะอาดเดือดแล้วใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ ตะไคร้บุบค่ะ ข่า หอมแดงบุบ กระเทียมบุบ ใส่ปลาลงไปค่ะ มีฟองก็ช้อนออกนะคะ เราปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชิมดูนะคะว่า ขาดเลือได้บางเดี๋ยวเราก็เติมลงไปค่ะรสชาติ คุณจะเติมน้ำน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ พอต้มนี้จะต้องออก เค็มๆหวานๆค่ะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาค่ะ ชิมกันดูนะคะ ค่ะปรุงรสได้เค็มหวานแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะต้มเค็มปลาช่อนค่ะ ค่ะต้มไม่ออกรส เค็มหวานแล้วก็แทรกเปรี้ยวนิดๆนะคะ แกเลี่ยนค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปเยอะๆนะคะ จะได้หอมตอนสดน้ำค่ะ ค่ะวันนี้ปุลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันไหมในเมนูต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ